ข่าวดึกทุกคน ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นนะครับ เวทีคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ล่าสุดทุกคนเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล หลังแพรวพราวแสงทองครับทุกคนได้ไปร่วมงานคอนเสิร์ตที่ประเทศออสเตรเลียนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับของแพรวพราวเองครับทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงเดินทางไปร่วมกับคุณซันพงศธรและทีมงานอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับทุกคนวันนี้เรียกได้ว่าเขามีดราม่าอะไรกันนะครับ หลังจากมีภาพเวทีคอนเสิร์ตของคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้ปล่อยออกมาสู่สายตาประชาชนนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ บางคนก็เข้าไปวิจารณ์นะครับบอกว่าเวทีเนี่ยเล็กเกินไปหรือเปล่า ไม่สมกับที่แพรวพราวแสงทองได้โปรโมทเอาไว้ในประเทศไทยใช่ไหมครับ อันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาเลยหลายคนก็เข้าไปบูลลี่นะครับในส่วนของเวทีคอนเสิร์ตของแพรวพราวแสงทองนั่นเองครับ หากพูดถึงเวทีคอนเสิร์ตนะฮะทุกคนในต่างประเทศ หากทุกคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คงจะทราบกันดีนะว่าการจัดงานคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยครับทุกคน ต้องบอกแบบนี้ว่าการจัดเวทีหรือว่าการทำเวทีใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ยทุกคนก็ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ และเวทีแบบนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองถามว่าถ้าพูดกันไปตรงไปตรงมาเนี่ยเราก็เห็นศิลปินหลาย ๆ คนครับที่ไป on tour ต่างประเทศหรือว่าในโซนยุโรป ก็จะเป็นเวทีประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นั่นเองครับทุกคนเหมือนเป็นงาน private นะเหมือนเป็นงานส่วนตัวนั่นเองครับเพื่อที่จะมีการจัดระเบียบได้ง่ายขึ้นเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจัดงานเนี่ยหนึ่งเลยเสียงด้วยครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจัดใหญ่ไม่ได้นะ เราก็จะได้เห็นว่าศิลปินหลาย ๆ ท่าน ที่เดินทางไป on tour ยุโรปเนี่ยก็จัดใหญ่เล่นใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่น คุณลำไยไหทองคำทุกคนที่ไป on tour คอนเสิร์ตต้องบอกว่าอันนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ใช่งาน private เหมือนงานของคุณแพรวๆนะฮะงานของลำไยไหทองคำตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นงานที่คนซื้อบัตรเข้ามา แล้วก็เป็นงานแบบ outdoor เป็นแบบไม่ใช่ private นะฮะแต่ของแพรวพราวแสงทองเนี่ยเราดูจากลักษณะเวที แล้วก็รูปที่เผยแพร่ออกมาบนโลกโซเชียลเนี่ยครับทุกคนก็น่าจะเป็นงาน private นั่นเองครับ ซึ่งโปสเตอร์เขาก็ได้มีการเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าสงกรานต์ Festival นะครับงานคอนเสิร์ตสุดมันนะครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่ออสเตรเลีย สนุกสนานไปกับศิลปินสาวสวยแพรวพราวแสงทอง ที่มาร่วมมอบความสุขให้กับแฟนๆ อย่างสนุกสนาน สงกรานต์แห่งปีนั่นเองครับทุกคน นี่คือข้อความนะครับที่เขาได้มีการโปรโมทเอาไว้บนโลกโซเชียลนั่นเองครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มองว่าเอ้ยแพรวพราวแสงทองเนี่ยโปรโมทอยู่ที่ในไทยเนี่ยยิ่งใหญ่ไปหรือเปล่า แต่พอไปงานจริง ๆ แล้วเหมือนกับทำไมงานเล็กแบบนี้อะไรเงี้ยหลายคนอาจจะเข้าใจไปแบบนั้น แต่ว่าถ้าทุกคนที่อยู่ต่างประเทศจริงๆเนาะอาจจะทราบว่าการจัดงานคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนคือเขาไม่สามารถจัดแบบใหญ่อะไรได้มาก เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะขออนุญาต ยากนะในการตั้งเวทีอะไรต่างๆนะครับต่อมาครับทุกคนเราไปอ่านข้อความนี้กันบ้างบางคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าอย่าไปยึดติดกับเวทีการจัดงานอยู่ต่างประเทศรายจ่ายเนี่ยค่อนข้างแพงมาก แค่ 5 เมตร เวทีเนี่ยโอ้โหเป็นเงินไทยเนี่ยหลายแสนบาทเลยทีเดียวเพราะว่าฝรั่งหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยอะไรเล็กๆให้สนุกสนานไม่จำเป็นต้องจ้ำโบ๊ะนะครับหรือเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่อลังการครับทุกคนอันนี้คือเป็นงานแบบว่าเล็กๆแล้วก็ private นะครับหรือเป็นห้องประชุมธรรมดาเท่านั้นนะฮะก็คือเขาต้องการไปสนุกสนาน enjoy แล้วก็มีแต่คนรู้จักเท่านั้นเองนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เห็นบอกว่าในกลุ่มปิดเนี่ยบัตร120 บาทตอนนี้เห็นบอกว่าโอ้โหคนเข้าไปดูเข้าไปชมเนี่ยเยอะมากๆแล้วเข้าไปซื้อบัตรรอชมกลุ่มปิดเนี่ยเยอะมากๆแล้วนั่นเองครับทุกคนอ่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะฮะของแฟนคลับของคุณพราวๆที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคนในส่วนของชาวเน็ตบางคนที่เหมือนกับจะเข้าไปบูลลี่นะบางคนก็บอกว่าเหมือนจัดงานสังสรรค์ธรรมดาไม่ยิ่งใหญ่เหมือนโปรโมทเอาไว้เลยนะครับบางก็บอกว่าเวทีหมอลำขอข้าวยังใหญ่กว่านี้นะครับว่าแมนเวทีล้ำก่อน ก็จะเป็นประมาณนั้นไปอีกนะสำหรับคนที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะฮะทุกคนก็แล้วแต่วิจารณญาณก็แล้วกันเนาะของแต่ละบุคคลวิมองว่าหนึ่งสิ่งเลยที่พวกเราได้เห็นมาโดยตลอดหรือว่าคนที่ได้ติดตามศิลปินนะฮะหมอลำซิ่งหรือว่าศิลปินที่อยู่ในไทยต่างๆเนี่ยที่พวกเราได้เห็นนะก็เวลาไป on tour คอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีได้ไปขึ้นเวทีที่ใหญ่บ้างนะฮะอินเตอร์บ้างหรือถ้าเป็นเกี่ยวกับวงการหมอลำเองเท่าที่พวกเราได้เห็นเนี่ยก็จะมี เวทีประมาณนี้นะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่มีเวทีเลยก็ได้ครับทุกคนไปร้องนะทุกคนตามเดินถ้าเป็นบ้านเราก็คือตามเดินแบบตลาดอะไรอย่างนี้เลยก็มีนะหลายคนด้วยนะครับทุกคนที่ไปเวทีคอนเสิร์ตแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่มองว่าจริงๆแล้วเวทีคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่รู้เนาะว่างานเขาจัดขึ้นยังไงเป็นงาน private หรือว่าเป็นงานซื้อบัตรเข้ามาอันนี้อุ้มไม่ทราบแต่รู้แค่ว่างานที่เป็น private เนี่ยเขาก็จะจัดประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะฝรั่งเขาก็ต้องการแบบสนุกสนานเฮฮาม่วนๆจอยๆเนาะไม่ได้แบบว่าแบบใหญ่อะไรมากเนื่องจากการน่าจะเป็นการขออนุญาตหรือว่าการจัดงานเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงที่ต่างประเทศนั่นเองครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆคนเลยนะฮะแล้วก็วันนี้เราเห็นแบบโอ้โหคนแบบโพสต์เกี่ยวกับเวทีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็เห็นบางคนเนี่ยเข้าไปแชร์เข้าไปต่อว่ากันเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทุกคนแล้วก็วันนี้เราได้เห็นแพรวพราวแสงทองเขาได้มีการอัปเดตนะครับว่าตอนนี้เขาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเนี่ยก็จะได้มอบความสุขให้กับแฟนๆที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็มารอติดตามกันสำหรับแฟนคลับของแพรวพราวแสงทองนะว่างานคอนเสิร์ตนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้างจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับทุกคนคาดว่าน่าจะมีรูปภาพหรือว่าน่าจะมีการไลฟ์เนี่ยออกมาบนโลกโซเชียลอย่างแน่นอนครับทุกคนสำหรับหมอลำซิ่งสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้เวทีเป็นยังไงนะไม่เหมาะสมหรือว่าไม่เหมือนกับที่เขาโปรโมทไว้หรือเปล่าก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะไม่มองว่ากราฟิกก็คือกราฟิกอ่ะเขาโปรโมทให้ยิ่งใหญ่อลังการเนาะทุกคนน่าจะไม่ผิดอะไรหรอกเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ